วาเลนไทน์มีอะไรอยากบอกไหมคะ
ชอบเธอเฝ้าแอบมองทุกคืนวัน
รักเธอทุกวัน รักที่รักเหมือนกันนะคะ พรุ่งนี้วันวาเลนไทน์ต้องคิดแล้วนะว่าจะไปเที่ยวไหนกันดี เราไปไหนกันดีคะ เราไปดูหนังไหม ดีใจเหมือนกันนะคะที่มีที่รักอยู่ข้างๆ ขอบคุณนะคะที่ ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเลย น่ารักที่สุด ห้ามไปน่ารักกับใครรู้ไหม เพราะว่า เราห่วงมากๆ ที่รักอยากกินอะไรหรอ อืม เขาอยากกิน เขาอยากกิน อะไรก็ได้ค่ะที่ที่เธออยากกินก็โอเค เขากินได้หมดเลย แค่อยู่ด้วยกันก็โอเคแหละ อยากไปเที่ยวที่ไหนคะ เอ่มแล้วแต่ค่ะ ไปได้หมดเลย แค่มีเธอเขาก็โอเคแล้ว หนูเขินอ่ะ มันจะ mission มันแบบมันเขินอ่ะ คิดถึงแล้วอ่ะ คิดถึงแล้วอ่ะ ไม่อยาก FaceTime แล้วอ่ะที่รัก เรา เมื่อไหร่จะได้เจอกันคะ เมื่อไหร่จะได้เจอกันคะ หนูจะงอแงนะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มาเจอกัน คิดถึงแล้วอ่ะ <laughs> กินชาบูเหรอ กินชาบูโอ้ย ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมเตรียมท้องไปกินชาบูให้เต็มที่เลย ขอบคุณพี่นนท์นะ จัดโปรแฟนแบบนี้ตอนงานจับมือได้ปะ คุณแฟนยิ้มต้องการอะไรคะ อยากได้อะไรหรอ อยากได้อะไรหรอ อยากกินปลาส้มอ่ะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวแฟนต่างจะทำให้กินเองโอเคไหม แต่ต้องกินให้หมดด้วยนะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าจะท้องเสียไหมนะ แต่ว่าต้องกินให้หมดโอเคปะ แต่ว่าเขาจะตั้งใจทำสุดฝีมือเลย เขาจะพรุ่งนี้เขาจะตื่นตีห้ามาทำให้กิน เพราะว่าพรุ่งนี้เขามีเรียนใช่ไหม เดี๋ยวตอนเช้าเขาจะตื่นมาทำให้กินก่อนไปเรียน โอเคปะแต่ต้องกินให้หมดด้วยนะ เดี๋ยวเขาส่งแกร็บไปให้ โอเคปะ แฟนทำปลาส้มได้เหรอ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวเขาเปิดใน YouTube เดี๋ยวเขาเปิดแฟน เอ้ย เดี๋ยวเขาเปิด เดี๋ยวเขาเปิดดูใน YouTube แล้วเขาทำให้กิน แต่ว่า ไม่มั่นใจว่าจะแบบ ไม่รู้ว่าจะทำเก่งไหมนะ แต่ก็จะทำสุดฝีมือ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคปะ ที่รักพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนกันนะ นั่นสิคะ เราจะไปที่ไหนกันดี ที่รักมี plan ไหม ถ้าเกิดว่าไม่มีเดี๋ยวเขาคิดเอง แต่ว่าถ้าที่รักมีก็ตามใจเลยเดี๋ยวไปไปได้ทุกที่ที่มีเธอพรุ่งนี้มี สี่สิบแปด ชั่วโมงนะรู้ยัง ได้เลยค่ะ happy มากๆเลย ไม่ต้องทำงานแล้วก็ไปเที่ยวกัน แต่เขาต้องไปเรียนอ่ะงั้นเดี๋ยวเขาไปเรียนแล้วเดี๋ยวเขาไป เขาไปหานะ ดูแลตัวเองด้วยนะ ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ เป็นห่วงนะคะ